เจ้าหลงหมาพันทางตาเดียว หน้าบากที่ใครๆก็ว่าดุร้าย กลับสร้างความโกลาหลไปทั้งวัด เมื่อมันคาบกล่องไม้เก่าๆ มาหมอบเฝ้าหน้ากุฏิหลวงตาที่เพิ่งมรณภาพ ท่ามกลางเขาลือหนาหูเรื่องทองคำของวัดที่หายไป ชาวบ้านพากันรุมล้อม พร้อมไม้ในมือ เพราะคิดว่าเจ้าหลงแอบซ่อนสมบัติไว้เพื่อตัวเอง เจ้าหลงไม่ได้เห่ากรรโชกเหมือนทุกที แต่มันกลับส่งเสียงครางเผาๆในลำคอ แววตาเพียงข้างเดียวของมันดูเศร้าสร้อย และเปียกปอนไปด้วยหยาดฝน มันเอาตัวบังกล่องนั้นไว้ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ จนกระทั่งกรรมการวัดตัดสินใจเข้าประชิดตัว และงัดกล่องออก ทุกคนเตรียมใจพบกับแก้วแหวนเงินทองมหาศาล แต่สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้คนทั้งวัดต้องชะงักและน้ำตาซึม ภายในกล่องไม้ไม่มีทองคำแม้แต่บาทเดียว มีเพียงจดหมายลายมือขยุกขยิกของหลวงตา และปึกธนบัตรใบย่อยที่สะสมไว้อย่างเป็นระเบียบ พร้อมข้อความสั้นๆว่า เงินค่ายาของเด็กน้อยที่บ้านเด็กกำพร้า แท้จริงแล้วเจ้าหลงไม่ได้เฝ้าสมบัติส่วนตัว แต่มันกำลังทำภารกิจสุดท้ายแทนเจ้านายผู้ล่วงลับ เพื่อต่อลมหายใจให้ชีวิตที่ไร้ที่พึ่ง ทันทีที่ความจริงเปิดเผย เจ้าหลงก็ค่อยๆ ฟุบหน้าลงบนพื้นปูนเย็นเฉียบ เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก ท่ามกลางสายตาที่เปลี่ยนจากความระแวงเป็นความศรัทธา เสียงด่าทอเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงสะอื้นที่ดังระงม เพราะหัวใจของหมาวัดที่ถูกตราหน้าว่าดุร้าย กลับซื่อสัตย์และงดงามกว่าใจคนบางคนเสียอีก